ขยี้ขยี้มันลูกแล้วมันจะกระลอยเป็นเกาะลอย
วันนี้ลุงติ่งมากินก๋วยเตี๋ยว หมูต้มยำโบราณนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตายายสามสิบห้าบาทมาลองดูนะครับแถวหนองฮ่อครับ นี่ร้านเล็กๆนะครับ
หมี่ต้มยำเครื่องในครับ
นี่เส้นหมี่ต้มยำหิวแล้วครับพกขนมมากินด้วยเนี่ย หิวแล้วครับ เส้นเล็กมาแล้ว นี่ของผมเหรอลุงติ่งนะครับ เส้นเล็กรวมเครื่องในหมู นี่เกาเหลานะครับ
ใช่ครับเหมือนกันครับ
นี่ นี่นะครับเผ็ดเอาเรื่องนะครับต้มยำนี้แต่อร่อยมากครับอร่อย ร้อนไหมร้อนไหมวันนี้
เหงื่อแตกแน่นอน
แตกแน่
เกี๊ยวยำเกี๊ยว
เป็นอะไรนะยำ
เกาะยำเกี๊ยวหรือเกาะลอยนะครับ
เดี๋ยวเราเกาะลอย
อ๋อ
เดี๋ยวน้องขยี้ขยี้มันลูกแล้วมันจะกระลอยเป็นเกาะลอย
อ่านี่เราต้องขยี้ขยี้นอกจากการซิมันจะลอยขึ้นมาเป็นเกาะลอย
นี่ครับ
โอ้เกาะลอยหมู
เนื้อเน้นๆเลยนะน่ะ
ใช่ครับ นี่ยำเกี๊ยวกรอบขอชิมก่อน หลักๆก็พริกอันเดียวกันนะครับแค่เปลี่ยนวิธีทำ
โอ้ เผ็ด
เผ็ดไม่เผ็ดนะครับ
ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะ
เผ็ดเหงื่อ
อ่ะครับอิ่มครับกลับไปทำงานกันครับผม